รายได้ไม่กระเตื้อง <laughs> เอ้ย ปีละเทื่อ ปีละเทื่อเด้อ รายได้แม่ใหญ่แจ่มก็ได้ น้องเลสวัสดีค่ะ บ่าวแอสวัสดีค่ะ จากลุงป้าแฟมิลี่ ไปละมั้งแม่ ไอ้คุณเพ็ญ บ่าวแอ บ่าวแอไปแล้ว โอ้ คิดออกแล้ว แมงจีรี่นี่ แมงจีรี่เนี่ย คนไทยเขาเอิ้นแมงปอบ่ใด คิดออกแล้ว ไป เออ ออกไป มาติดตะข่าย อ้าว เสียงแมวไห้นำก้นอีกแล้ว ใส่ละ อ้า แม่คือลูก ลูกเห็นบ่ ทางใดล่ะเหี่ยว ได้ยินแต่เสียง แมว อุ้ย เย็นเย็นนี่ อยู่ในฮ่มคอกงัวพี่น้อง แม่น้องเลเป็นไงบ้างเนาะ แม่น้องเล รายได้พุ่งกระฉูดไหม เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง มีผู้หนึ่งเพิ่นมาถ่ายคลิปอยู่สวน เพิ่นบอกว่า อย่าไปคาดหวังกับยูทูบ เฮ็ดไปเรื่อยๆ อย่าไปคาดหวัง แต่ว่าเพิ่นเป็นช่องดังเด้ ช่องดังมหาสารคาม ช่องในเมืองแหม ลุงป้าเป็นผู้หญิงแหม ลาวเว้าม่วนๆ ลาวเว้าดีๆ เสียงลาวน่ะนุ่มดี เสียงม่วน ตอนนั้นกำลังเริ่มเฮ็ดใหม่ๆ เนี่ย ลาวมาถ่ายคลิป ลาวเห็นไผนอ มาถ่ายคลิปสวน ลาวเห็นโพสต์ไอ้น้าเชือกนี่ เพจน้าเชือก ลาวก็ติดต่อเข้ามา ติดต่อเข้ามา เพิ่นก็มาถ่ายคลิป ก็เลยถามเพิ่น เพิ่นบอกว่าทำยูทูบทำไปเรื่อยๆ นะ ไม่ต้องคาดหวังอะไร ลาวก็ถ่ายไปเรื่อยๆ พอเพิ่นปังปุ๊บ เพิ่นก็หาถ่ายนำสวนนั่นสวนนี่ บ่าวยุทธก็มา บ่าวยุทธเอาไปลงนี่ โอ้ ดัง บ่าวยุทธผู้ใดก็โทรมาถามยายแจ่มว่า สวนนั่นคืองามแท้ ใส่ปุ๋ยหยัง ปลูกฝรั่งหยัง มีพันธุ์บ่ บ่าวยุทธเพิ่นดังเนาะ บ่าวยุทธ บ่าวยุทธหยังเกาะ บ่าวยุทธชาแนลคือหยังเนาะ บ่าวยุทธพาจวด เออ เอา เฮาเว้าบุคคลที่สามได้บ่เนี่ย บ่าวยุทธพาจวด เพิ่นเอาไปลง เพิ่นแชร์อยู่ในอันนี้ บ้านฟ้า เพิ่นแชร์ในเพจ โอ้ย โทรมาถามทั่วประเทศพุ้น ทางอุดร หนองคาย ทางไอ้ราชบุรี ทางอันใดที่เพิ่นสิปลูกฝรั่ง โทรมาถามใส่ปุ๋ยหยัง ต้นพันธุ์อิหยัง มีต้นพันธุ์บ่ บัดนี้บังเอิญยายแจ่มผัดบ่ได้เฮ็ดต้นพันธุ์ขาย
โอ้ย
มาถ่ายหลายช่องแล้ว บ่าวยุทธ บ่าวธง บ่าวแม่โบตา แล้วก็สาวอิหยัง ถ่ายไปเรื่อยอิหยังเพิ่นมา ช่องดังสารคาม อีก 2 นาทีนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ 9 ล้านดวงตาค่ะ อีหยังแมว แมว ขันมาจั่งซี้ เทิงหมาเทิงแมวนำก้นพี่น้องเอ้ย แมงวันคือหลายแต่ในคอกงัวนะ ปัง เอา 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 แม่มันตัวน่ะ น้องกะเพรา เสียงน้ำไหล บ่ทันหมดติ ปลูกถี่กันคัก มันหัวมันแตกกอใหญ่อยู่ก็ได้ ไหนปลูกห่างๆ กัน แตกกอบักใหญ่ ขอบคุณสามเลิฟสามไลค์นะคะ